ชีวิตในหลวงไม่ได้สุขสบายเหมือนที่เราคิดเลยนะในหลวงกำพร้าพ่อมาตั้งแต่เด็กพ่อของในหลวงคือสมเด็จพระบิดาธิเบศรอินทเดชวิกรมพระบรมราชชนกบิดาแห่งวงการแพทย์ไทยพระองค์เรียนจบแพทย์และไปทำงานที่โรงพยาบาลแมคคอมิกที่เชียงใหม่ขยันทำงานเหมือนในหลวงสวรรคตอายุเพียงสามสิบเจ็ดปีในหลวงเกิดมาได้ขวบกว่าๆพ่อสวรรคตแล้ว อายุสิบแปดปีในหลวงต้องมาเสียพี่ชายไปคือรัชกาลที่แปด สิบเก้าปีในหลวงไปศึกษาต่อต่างประเทศ พวกเรารู้ไหมครับว่าในหลวงไปเกิดอุบัติเหตุที่ต่างประเทศจนพระองค์ต้องเสียพระเนตรข้างขวาไป นะในหลวงทำงานด้วยตาข้างเดียวมาหกสิบกว่าปีแล้วนะต่อมาในหลวงต้องมาเสียแม่ในหลวงเสียพระทัยมากที่สุดแล้วต่อมาในหลวงต้องมาเสีย พี่สาวงานถวายพระเพลิงศพสมเด็จพระพี่นางรถพระที่นั่งจอดสิบห้านาทีในหลวงไม่ลงมาจากรถไม่มีใครรู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรในหลวงลุกไม่ขึ้นครับไม่มีแรงจะลุกแต่พระองค์ก็ฝืนพระองค์ลุกขึ้นมาไม่ให้ใครประคองไม่ถือไม้เท้าในหลวงไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้คนไทยเห็นเลยครับแล้วถามว่าคนไทยตอบแทนอะไรในหลวงบ้างสิ่งนี้หรือเปล่าที่เราบอกเรารักในหลวงแล้วเรามอบให้กับพระองค์ครับ ลองดูดีนะครับ วันเฉลิมฉลองในหลวงของราชครบหกสิบปีครับสังเกตดูนะ ในหลวงเสด็จมางานเนี่ยลากพระบาทเดินแล้วครับ
ประเทศนะคะ
ในหลวงลากขาเดินแล้วนะ
ที่ส่งรับเชิญจากคณะรัฐบาลไทย
ถ้าเรามีปู่เราคนหนึ่ง
ในการเสด็จมาส่งร่วมงาน
ปู่เราอายุแปดสิบห้าปี
ในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใน
ปู่เรากำพร้าพ่อตั้งแต่เด็ก ปู่เราเสียแม่
วาระสำคัญในปีนี้ด้วยนะคะ
ปู่เราต้องมาเสียพี่สาวปู่ต้องเสียพี่ชาย
ซึ่งพระนายกและผู้แทนพระองค์จาก
ปู่เราเป็นโรคหัวใจ
ยี่สิบห้าประเทศ
แล้วปู่เราตาพิการไปข้างหนึ่ง
จะมีบางประเทศที่ยังไม่เคยเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทยเลย
เรายังจะใช้ปู่เราทำงานไหม
และบางประเทศก็มีความคุ้นเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนหลายต่อหลายครั้งนะคะ
ณวันนี้ครับ คนไทยยังใช้ในหลวงทำงานมาถึงทุกวันเนี่ยครับ
ก็จะได้
ยิ่งคนไทยทะเลาะกันมากเท่าไหร่
รู้จักและเข้าใจความเป็นไทยอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมา
ในหลวงทำงานหนักมากขึ้นเท่านั้น คนไทยติดยามากเท่าไหร่ ในหลวงทำงานหนักมากขึ้นเท่านั้น
สัมผัสความเป็นไทยณประเทศไทยค่ะ
แล้วอะไรเกิดขึ้นกับในหลวงที่เราบอกเรารักพระองค์ครับลองดูดีครับบันไดขั้นที่หกครับเราบอกเรารักในหลวงเรารักในหลวงแต่วันหนึ่งเราใช้ในหลวงทำงานจนพระองค์เป็นแบบนี้ครับ ในหลวงล้มอะครับ ไม่มีแรงแล้วนะล้มแล้วนะครับ นี่แหละเราบอกเรารักในหลวงแต่เราก็ทะเลาะกันเราก็สร้างปัญหาขึ้น นะแล้ววันหนึ่งในหลวงล้มแบบนี้ครับ ถ้านายทหารไม่ไปประคองไว้อะไรจะเกิดขึ้นกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คนที่เราบอกเรารักพระองค์มากที่สุด เราบอกเรารักในหลวงเราจะทำเพื่อในหลวง แล้วเราก็ทำให้ในหลวงเป็นแบบนี้หรือเปล่า สมเด็จพระเทพท่านได้ตรัสไว้ว่าในหลวงพระองค์ตรัสไว้ว่าจะมีอายุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี นั่นหมายถึงในหลวงจะทำงานให้คนไทย นะอีกสามสิบห้าปีจะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดในโลก ถึงร้อยปีครับ ในขณะที่พระองค์จะทำงานให้เราให้ครบร้อยปีแล้วถามว่าเราทำอะไรเพื่อพระองค์บ้างครับ เราทำให้ในหลวงมานั่งรถเข็นอย่างนี้หรือเปล่าแล้วเราบอกว่าเรารักในหลวง นี่หรือเปล่าที่เรามอบคนไทยมอบให้กับในหลวงเรา ทำให้พระองค์ต้องมานั่งรถเข็นอย่างนี้หรือเปล่าแล้วเราบอกว่าเรารักในหลวง ลองดูนะ ในหลวงหนักและเหนื่อยเพื่อพวกเรามาทั้งชีวิต ทำเพื่อพวกเรามาทั้งชีวิต แล้วเราบอกเรารักพระองค์เรารักพระองค์ แล้วเราก็ทำให้ในหลวงสร้างปัญหาให้พระองค์มาตลอดทะเลาะกันมาตลอดแล้วทำให้พระองค์ต้องมานั่งรถเข็นแบบนี้ ในหลวงให้กำลังใจเรามาตลอดทุกบ้านเรามีรูปในหลวง แล้วเวลาเราเห็นพระองค์ที่ไรเราก็มีความปิติเรามีความสุขที่ได้เห็นพระองค์ ในหลวงเหมือนสมมุติเทพ ลงมาช่วยคนไทยเรา มาเป็นตัวอย่างให้แบบอย่างให้กับคนไทยเรามา พวกเราลองดูสิครับในหลวงขนาดไม่มีแรงจะยกพระหัตถ์นะครับ แต่เวลาพอเห็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์อดไม่ได้ครับที่จะยกมือขึ้นมือยังสั่นเลยครับเห็นไหมพอเห็นคนไทยปุ๊บยกมือมือสั่นเลยครับ นี่แหละลองดูสิ ยกพระหัตถ์พระหัตถ์ยังสั่นเลยแต่อยากให้เห็นว่ารู้ว่ายกมือปุ๊บคนไทยมีกำลังใจพระองค์โบกพระหัตถ์ให้กับคนไทย แล้วลองดูนะตอนนี้ในหลวงประสาทซีกขวาเสียแล้วนะครับพระองค์นั่งเอียงไปแถบนึงนะครับออกทีวีลองดูนะในหลวงนั่งเอียงไปแถบนึงแล้วนะ ลองดูสิครับ นี่แหละพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราครับ หนักและเหนื่อยเพื่อคนเรามาเราเพื่อคนไทยมาตลอดทั้งชีวิตตอนปีใหม่ในหลวงมาเตือนสติเราให้เรารู้รักสามัคคีรักกันจริงๆนะสามัคคีกันจริงๆนะเอาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้นะเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขนะทำทุกอย่างท่านสอนเรามาตลอดเลยนะ แล้วเราทำอะไรเพื่อพระองค์บ้างครับ ลองดูสิครับ ในหลวงเหนื่อยเพื่อพวกเราทั้งชีวิตแม้แต่สุนัขคุณทองแดงคุณทองหลางยังให้รอยยิ้มกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราเป็นมนุษย์เราจะทำอะไรเพื่อพระองค์บ้างครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษาที่ผ่านมาครับ มีคลิปวิดีโออันหนึ่ง หลานชายถามคุณยายว่ายายมาทำไมล่ะที่พระรูปทรงม้าเนี่ย นะยายมายายมองไม่เห็นโลกในหลวง ยายตอบว่าหลานเอ้ยยายมาที่เนี่ยยายไม่ต้องการมาดูในหลวงหรอกนะแต่ยายมาที่เนี่ยมาเป็นกำลังใจให้ในหลวงให้ในหลวงเห็นว่ามีคนรักพระองค์มากแค่ไหนครับ นั่นคือคุณยายครับ อย่างนั้นสมเด็จพระเทพท่านบอกว่าท่านอยากให้คนไทยของเราทุกคนเป็นแขนขาให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะในหลวงเคยตรัสไว้ว่าเราจะต้องส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจนะถามทุกท่านนะว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะเป็นแขนขาให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทำความดีเพื่อตัวเราเองเพื่อองค์กรของเราเพื่อธนาคารออมสินและเพื่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหมดเป็นแขนขาให้กับในหลวงของเราได้ไหมครับ ถ้าพวกเราเป็นแขนขาให้พระองค์ได้เลยลองยกมือสูงๆสิครับเราจะเป็นแขนขาให้หลวงนะครับขอบขอบพระคุณครับขอบพระคุณจริงๆนะครับเราต้องกตัญญูต่อแม่ที่ให้กำเนิดเรามาเราต้องกตัญญูต่อแม่คนที่สองของเราคือธนาคารออมสินที่ให้อาชีพเรา เราจะดำเนินชีวิตให้ถูกต้องเสมอ ในหลวงสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้คนไทยมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะแต่คนไทยเราไม่เข้าใจว่าความพอเพียงมันอยู่ตรงไหนความพอดีของคนอยู่ที่ไหนความพอดีของนายกความพอดีของชาวนาความพอดีของคนขายของในถนนอยู่ที่ไหนไม่มีตำราเขียนไว้ครับว่าความพอดีของคนจริงๆอยู่ที่ไหนวันนี้มีแล้วครับหนังสือเล่มแรกของโลกครับชื่อสนทนากับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหนังสือเล่มแรกของโลกนะลองดูนะเพียงประโยคเดียวก็เกินคุมแล้วลองฟังดูนะ องค์สัมมาท่านบอกกับผมว่าฟ้าได้ประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้อย่างพอดีอยู่แล้วสำหรับคนคนนั้นขึ้นอยู่ว่าคนคนนั้นจะบริหารจัดการตัวเองให้พอดีได้มากน้อยแค่ไหนใครบริหารจัดการตัวเองพอดีได้มากคนนั้นก็มีความสุขได้มากถามว่าชาวนาเนี่ยถ้าบริหารชีวิตของชาวนาให้พอดีได้ชาวนามีความสุขได้ไหมครับ คนขายของริมถนนบริหารชีวิตให้พอดีได้คนขายของริมถนนมีความสุขได้ไหมครับพวกเราทุกคนในที่นี้ถ้าเราบริหารชีวิตของเราให้พอดีได้ถามว่าเรามีความสุขได้ไหมครับ ได้มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้เท่ากันทุกคนไม่ใช่ใหญ่แล้วจะสุขไม่ใช่รวยแล้วจะสุขใหญ่ไม่พอดีก็เป็นทุกข์รวยไม่พอดีก็เป็นทุกข์การที่ทำให้เรามีความสุขไม่ใช่ทำให้เราใหญ่หรือทำให้เรารวยแต่ทำยังไงให้เราเห็นตัวเองและสร้างความพอดีของตัวเองได้นั่นแหละความสุขของเราอยู่ตรงนั้นอยู่ที่ความพอดี
ในหลวงของเราครับตอนที่สมเด็จย่ามีพระชนมายุเก้าสิบสามพรรษาราชเลขาอ่านพระประวัติสมเด็จย่าที่ท้องสนามหลวงวันถวายพระเพลิงสมเด็จย่าบอกในหลวงเสด็จไปทานข้าวกับแม่ที่วังสระประทุมอาทิตย์ละห้าวันรู้ว่าแม่ไม้ใกล้ฝั่งให้กำลังใจแม่รู้สมเด็จย่าชอบทานผักในหลวงเอาผักมาพันพันพันจิ้มใส่ช้อนแม่ทานซะสิแม่สมเด็จย่ากอดในหลวงยามป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษาสมเด็จย่าเสด็จไปประชวรที่ศิริราชในหลวงเสด็จไปเยี่ยมแพทย์หลวงกราบบังคมทูลพระองค์ไม่ต้องถอดฉลองพระบาทพระพุทธเจ้าข้าบอกในหลวงไม่ต้องถอดรองเท้าหรอกในหลวงตอบว่าไงทำไมเราไม่ต้องถอดทำไมคนอื่นต้องถอดรองเท้าหมดล่ะเพื่อแม่ของเราเราก็ต้องถอดรองเท้าด้วยเหมือนกันในหลวงถอดรองเท้าทุกครั้งที่เข้าไปเยี่ยมแม่ในหลวงเคารพแม่ครับยามเมื่อถึงคราวตายวายชีวาหวังลูกยาช่วยปิดตายามสิ้นใจวันที่สมเด็จย่าสวรรคตในหลวงเพิ่งเสด็จกลับมาวังสวนจิตพระองค์กลับไปคืนนั้นเลยครับไปศิริราชคืนนั้นเลยไปถึงจับพระหัตถ์สมเด็จย่าจนทั้งสมเด็จย่าสวรรคตแล้วลุกขึ้นมากราบไปที่หน้าอกแม่หน้าแนบไปกับอกแม่จมูกหอมหัวใจแม่น้ำพระเนตรไหลน้ำตาไหลครับในหลวงร้องไห้คิดถึงสมเด็จย่าพอได้พระสติก็เงยพระพักตร์ขึ้น สิ่งแรกที่พระองค์ทำมองหน้าสมเด็จย่าเห็นหวีที่ปักบนผมสมเด็จย่าในหลวงหยิบหวีขึ้นมาแล้วหวีผมให้แม่ครับแต่งตัวให้แม่ครั้งสุดท้ายแม่ตายให้แม่สวยที่สุดนึกถึงเราตอนเด็กๆแม่หวีผมให้เราแม่ตัดเล็บให้เราแม่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เราในหลวงรักแม่ขณะนี้ท่านถึงเป็นกษัตริย์อันเป็นที่รักของพวกเราพวกเราทุกคนรักในหลวงในหลวงใช้ส่วนที่สูงสุดของพระเจ้าแผ่นดินไปสัมผัสส่วนที่ต่ำสุดของสามัญชนที่พระองค์เรียกว่าแม่ชีวิตในหลวงไม่ได้สุขสบายเหมือนที่เราคิดเลยนะท่านรู้ไหมว่าในหลวงเกิดมาในขวบกว่าๆก็กำพร้าพ่อแล้วครับ พ่อของในหลวงเราคือสมเด็จพระมิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกบิดาแห่งวงการแพทย์ไทยพระองค์เรียนจบแพทย์แล้วไปช่วยทำงานที่โรงพยาบาลแมคโคมิกที่เชียงใหม่ขยันเหมือนในหลวงครับอายุสามสิบเจ็ดปีครับสวรรคตครับ ในหลวงเกิดมาได้ขวบกว่าๆพ่อสวรรคตแล้วสิบแปดปีในหลวงต้องมาเสียพี่ชายไปคือรัชกาลที่แปด สิบเก้าปีในหลวงไปศึกษาต่อต่างประเทศท่านทราบไหมครับในหลวงเราไปเกิดอุบัติเหตุที่ต่างประเทศจนพระองค์ต้องเสียพระเนตรข้างขวาไป ในหลวงทำงานด้วยตาข้างเดียวมาหกสิบกว่าปีแล้วนะ กลับมาเมืองไทยทราบข่าวของโรคคอพอกกันมากนั่งหอไปป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนเกลือสิ่งที่พระองค์ได้รับกลับมาไปติดโรคไมโครพลาสมาครับ จนทำให้ในหลวงเป็นโรคหัวใจมาถึงทุกวันเนี่ยครับตอนเสียสมเด็จย่าในหลวงเสียพระทัยมากที่สุดน้ำตาไหลเลยต่อมายังต้องมาเสียพี่สาวไปอีกครับสมเด็จพระพี่นางงานถวายพระเพลิงศพสมเด็จพระพี่นางรถพระที่นั่งจอดสิบห้านาทีในหลวงไม่ลงมาจากรถไม่มีใครรู้เบื้องหลังเพราะอะไรในหลวงลุกไม่ขึ้นครับ ไม่มีแรงลุกครับแต่พระองค์ก็ฝืนพระองค์ลุกขึ้นมาไม่ถือไม้เท้าไม่เคยให้ใครประคองในหลวงไม่เคยแสดงความอ่อนแอคนไทยเห็นเลยแล้วคนไทยเราบอกที่เรารักในหลวงเรารักในหลวงสิ่งนี้หรือเปล่าที่เรามอบให้กับพระองค์ดูดีเลยครับ วันเฉลิมฉลอง ในหลวงครองราชย์ครบหกสิบปีครับ
ซึ่งถือว่าเป็นความปลื้มปิติของสงฆ์นิกรไทยด้วยนะคะที่ได้มีโอกาส
ถ้าลองดูในหลวงเสด็จมางานสิ
ได้
ในหลวงเดินลากพระบาทแล้วท่านเห็นไหมครับ
ต้อนรับนะคะหรือว่าถวายการต้อนรับพระประมุขและผู้แทนพระองค์ของทั้งยี่สิบห้าประเทศนะคะที่ส่งรับเชิญจากคณะรัฐบาลไทย
ยกพระบาทไม่ขึ้นแล้วนะ เดินลากพระบาทจริงครับ เห็นไหม เห็นไหม ถามว่าถ้าเกิดเรามีปู่แล้วคนหนึ่ง
ในการเสด็จมาส่งร่วมงาน
ปู่เรา
ในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ
อายุแปดสิบหกปี
หกสิบปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระสำคัญในปีนี้ด้วยนะคะ
ปู่เรากำพร้าพ่อมาตั้งแต่เด็ก ปู่เราต้องมาเสียพี่ชายไป ปู่เราต้องมาเสียพี่สาวไป
คณะพระประมุขและผู้แทนพระองค์จากยี่สิบห้าประเทศ
ปู่เราต้องมาเสียแม่ไปแล้ว
จะมีบางประเทศที่ยังไม่เคยเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทยเลย
ปู่เราเป็นโรคหัวใจครับ แล้วปู่เราตาพิการไปข้างหนึ่ง
และบางประเทศก็มีความคุ้นเคยเสด็จพระราชดำเนิน
ถามว่า เรายังจะใช้ปู่เราทำงานไหม
เยือนมา หลายครั้งนะคะ
น่าถึงวันนี้ครับ คนไทยยังใช้ในหลวงทำงานมาถึงทุกวันนี้ครับ
รู้จักประเทศไทยความเป็นไทยอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น
ยิ่งคนไทยทะเลาะกันมากเท่าไหร่นี่หลวงคิดมาก
หลังจากที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมา
เยาวชนติดยามากเท่าไหร่นี่หลวงคิดมาก
สัมผัสความเป็นไทยใน
แล้วอะไรเกิดขึ้นครับถ้าลองดูครับบันไดขั้นที่หกครับ นี่แหละเราทะเลาะกันเรามีปัญหากันเยาวชนติดยามีคนจับจ้วงไม่มีใครปกป้องสถาบันวันหนึ่ง ในหลวงเราเป็นยังไงครับ ในหลวงล้มแล้วครับ ล้มแล้วนะครับ ดูสิครับถ้าในทหารไม่ไปประคองไว้อะไรจะเกิดขึ้นกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หนักมาเพื่อพวกเราทั้งชีวิต เหนื่อยเพื่อพวกเราทั้งชีวิต แล้วต้องมาล้มแบบนี้ ในหลวงเราเปรียบเสมือนสมมุติเทพครับ ลงมาเป็นตัวอย่างแห่งการทำความดีให้คนไทยได้ดูได้เห็นกัน นี่นะ สมเด็จพระเทพท่านได้ตรัสไว้ว่า ในหลวงพระองค์ตรัสไว้ว่าพระองค์จะมีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี นั่นหมายถึงในหลวงจะทำงานให้คนไทยอีกสามสิบสี่ปีครับ จะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดในโลก แต่สิ่งที่พระองค์ได้รับจากเราในหลวงต้องมานั่งรถเข็นแบบนี้เหรอครับ เราลองดูนะ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนผมว่าแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังเกรงใจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในความดีของพระองค์ คนไหนไปจาบจ้วงไปว่าไปหมิ่นสถาบันกรรมหนักมากครับ กรรมหนักมากเลยนะ น่าสงสารคนเหล่านั้น เขาจะรับกรรม โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย นะไม่รู้จักว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเป็นยังไง สมมติเทพลงมาทำหน้าที่อะไร ทุกครั้งที่เราไป กราบหลวงปู่ชาหลวงปู่เทศหลวงปู่มั่น เวลากราบท่านเรามีความสุขนะเพราะอะไรเราสัมผัสความรู้ความบริสุทธิ์ของเกจิอาจารย์ได้ เรามีปิติน้ำตาไหล เราเข้าเฝ้าในหลวงเราบางคนก็สัมผัสความบริสุทธิ์ของในหลวงได้ มีน้ำตาไหลครับมีปิติครับ แน่นอนที่สุด เราคนไทยหลายคนที่ไปกราบในหลวงเราก็มีปิติเช่นกัน แล้วท่านลองดูครับในหลวงเราครับ มือจะยกไม่ขึ้นอยู่แล้วครับ จะยกพระหัตถ์ไม่ขึ้นแล้วครับแต่พอเห็นคนเข้าเฝ้าเยอะๆอดไม่ได้ครับยกมือให้ครับมือยังสั่นอยู่เลยครับลองดูสิครับ มือในหลวงมือยังสั่นอยู่เลยแต่พระองค์รู้ว่าการที่ยกพระหัตถ์ขึ้นทำให้คนไทยมีกำลังใจครับ ในหลวงอยากจะให้กำลังใจพวกเราครับนี่แหละคือในหลวงของเรา แล้วท่านลองดูดีๆนะ ปราสาทซีกขวาในหลวงเนี่ยท่านเสียแล้วนะนั่งเอียงไปแถบนั้นนะครับ ออกทีวีลองดูนะครับเอียงขวาไปแถบนั้นนะครับนะ วันปฐมบรมราชโองการที่ในหลวงขึ้นครองราชย์ท่านตรัสไว้ว่าเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม แล้วท่านก็ปฏิบัติธรรมมาตลอดเลยนะ ตั้งแต่ทั้งชีวิตของพระองค์ นะแล้วปีใหม่ท่านมาเตือนสติคนไทยรู้รักสามัคคีรักกันจริงๆนะสามัคคีกันจริงๆนะเอาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้นะอยู่กันอย่างพอดีนะเราจะมีความสุขท่านสอนเรามาตลอดแล้วคนไทยสักกี่คนที่ปฏิบัติตามที่ท่านสอนแม้แต่สุนัขคุณทองแดงคุณทองหลางยังให้รอยยิ้มกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราเป็นมนุษย์เราจะทำอะไรให้กับพระองค์ได้บ้างครับ สองปีที่ผ่านมาครับ นะมีคลิปวิดีโออันหนึ่งหลานชายถามยายที่หน้าพระรูปสมมายายมาทำไมที่มาพระรูปสมมาเนี่ยยายมองไม่เห็นหรอกในหลวงนั่นอยู่ไกลยายตอบว่าหลานเอ้ยยายมาที่นี่ยายไม่ใช่จะมาดูในหลวงแต่ยายมาให้กำลังใจในหลวงให้พระองค์เห็นว่ามีคนรักพระองค์มากแค่ไหนนั่นคือน้ำใจของยายสมเด็จพระเทพท่านบอกว่าท่านอยากตรัสไว้ว่าอยากให้คนไทยเราเป็นแขนขาให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะในหลวงท่านสอนว่าเราต้องส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจคนดีคือคนอะไรคือคนที่กตัญญู นะคนไหนที่กตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูต่อครูบาอาจารย์กตัญญูต่อแผ่นดินกตัญญูต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นคือคนดีครับ และเราก็ไม่ใช่มีแม่คนเดียวนะครับแม่คนแรกคือแม่ที่ให้กำเนิดเรามา แม่คนที่สองคือแม่ที่ให้อาชีพเรา เอ ไอ เอ เป็นแม่คนที่สองสำหรับเรา ให้อาชีพเรานะ เราก็ต้องกตัญญูท่านเพราะฉะนั้น เป็นไปได้ไหมว่านับตั้งแต่วันนี้เราสัญญาว่าเราจะเป็นคนดีดีต่อพ่อแม่ดีต่อครูบาอาจารย์ดีต่อสถาบันดีต่อองค์กรของเรานะ เราจะเป็นแขนขาให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราจะเป็นคนดีเป็นแขนขาให้กับในหลวงของเราได้ไหมครับ ถ้าเราเป็นแขนขาให้ในหลวงได้ลองยกมือสูงๆสิครับเราขอเป็นแขนขาในหลวงนะครับสุดยอดจริงๆครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณจริงๆ